lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ 8 อันดับ Boss ที่โหดที่สุด ยากที่สุดในเกม Honkai Star Rail กันดีกว่านะครับ เพราะในเกมนี้เราเคยจัดอันดับ monster สุดน่ารำคาญไปแล้ว ในคลิปนี้ก็มาถึงคิวของ Boss ประจำเกมนี้กันบ้าง ซึ่งเกม Honkai Star Rail เนี่ยก็เป็นเกมที่ออกแบบพวก Boss มาได้ มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะ คือแต่ละตัวเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย แถมมี mechanic ใหม่ๆที่แทบจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเลยด้วยนะ บางตัวก็ง่าย บางตัวก็ยากเหลือเกิน จนทำให้ผู้เล่นหลายๆคนปวดหัวไปตามๆกัน โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่นเกมนี้ได้ไม่นาน พอมาเจอพวก Boss เหล่านี้เนี่ย โดยเฉพาะตอนที่เจอครั้งแรก โอ้โห บางคนแทบอยากลบเกมทิ้ง โดนตบกลิ้งเลยนะ เพราะบางตัวเนี่ยมันก็ยากซะเหลือเกิน ถ้ามีตัวละครที่ไม่เอื้อเนี่ย ก็จะไม่ผ่านเอาได้ง่าย ๆ เลย สู้ไม่ผ่านก็เล่นเนื้อเรื่องต่อไม่ได้อีก หรือบางตัวเนี่ยอยู่ในเนื้อเรื่องไม่เท่าไหร่ พอไปอยู่ในโหมดอื่น เช่น MOC เนี่ย โอ้โหโหดขึ้นมาซะงั้น เพราะฉะนั้นก็มาดูกันเลยว่ามีตัวอะไรบ้าง ซึ่งบอกก่อนว่าความคิดเห็นในคลิปนี้เนี่ย ก็เป็นความเห็นส่วนตัวซะส่วนใหญ่นะ เอาคิดว่ารีวิว Boss แล้วกันนะ บวกกับความคิดเห็นของคนอื่นๆในกลุ่ม เท่าที่เห็นผ่านตามาเอามารวมๆกัน ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าเห็นต่างว่าเฮ้ยตัวนี้ไม่เห็นยากเลยตัวนี้ยากกว่านี่ ก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับว่า Boss ตัวไหนในเกม Star Rail ที่คุณคิดว่าโหดที่สุด ยากที่สุดแต่ของ lakoi เนี่ยก็คือ 8 อันดับนี้เลยนะครับ ซึ่งก่อนอื่นที่ไปดูกัน ก็ฝากทุกคนกดไลค์คลิปนี้และฝากกด subscribe ช่อง lakoi Play เอาไว้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราเอาไว้สักครู่เดียวนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกไวปลอดภัย เติมได้ที่เว็บและ LINE Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่าที่อันดับที่ 8 ของคลิปนี้นั่นคือ 3 คณะละครฝันผวาตัวนี้นั่นเองนะ ชื่อ The Past Present and Eternal Show นะ หลังๆเนี่ยต้องบอกว่าเจอบ่อยมากๆ มอนเก๊งนี้เนี่ยบางทีก็เรียก Boss ไม่ได้เต็มปาก เพราะว่าบางคอนเทนต์เนี่ยมันมาแยกกันก็ได้นะ มา 1 ตัวบ้าง มา 2 ตัวบ้าง แต่ถ้ามันมา 3 ตัวพร้อมกันเนี่ยมันจะเข้าโหมด Boss เลยคือมีเลือดหลายหลอดได้ และโหดสุดๆ ซึ่งความยากของ 3 ตัวนี้คือ มันสามารถแปะ debuff ใส่เราได้ทุกตัวเลยนะครับ แถมแต่ละอย่างที่เป็นแปะใส่เราเนี่ยโอ้โหบอกเลย น่ารำคาญทั้งนั้น อย่างตัวแรกเนี่ยตัวนี้คือมาสายโหดนะไอตัว Past เนี่ยคือตัวถือท่อแป๊บนะมันจะมี skill ล็อกเป้าแล้วเข้าสู่สถานะชาร์จ จากนั้นมันจะปล่อยการโจมตีที่รุนแรงมากๆใส่เรา เอาท่อหวดหน้าเราโดนทีมีครึ่งหลอดได้เลยนะตัวต่อมาคือตัว Tomorrow ตัวนี้เนี่ยมันจะมี skill ทำให้เราหลับทำอะไรไม่ได้เหมือนเล่นพิณเป็นเพลงใส่เราอะซึ่งอันนี้ถ้าไม่มีต้านสถานะดีๆ ไปโดนตัวสำคัญก็น่ารำคาญเหมือนกัน และตัวสุดท้ายตัวนี้แสบสุดตัวถือถ้วย Present มอนตัวนี้มันมี skill แปะ dot แบบหมู่ใส่เราทั้งทีมได้ และมี skill ที่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่อเนื่องใส่ ตัวฝั่งเราทั้งหมดที่มีในปัจจุบันเนี่ยทันทีอารมณ์เหมือนดึง DoT ของกราฟก้าเลยนะซึ่งตัวนี้มันแปะ DoT ถี่มากและ damage อย่างแรงและที่สำคัญคือเวลามันแปะ DoT มันไม่นับเป็นการโจมตีด้วยทำให้พวกสายเคาน์เตอร์อย่างคาร่าหรือยูหลีเนี่ยเล่นกับตัวนี้ไม่ได้นะไม่เคาน์เตอร์เลยนะยังไม่พอเวลาไอ้แก๊งนี้เนี่ยมันเข้า phase สุดท้ายของหลอดเลือดมันอ่ะมันจะมีท่าไม้ตายแอนิเมชันทำ3ประสานกันด้วยโอ้โหเป็นไงยังกับขบวนการ Power Ranger นะ ซึ่งก็เป็นบอสที่เรามองว่าโหดมากอีกตัวหนึ่งในช่วงที่เข้าเกมมาใหม่ๆถ้า ID ไหนไม่มี Firefly เนี่ยบอส3ตัวเนี่ยผมมองว่ายากขึ้นพอสมควรเลยถึงแม้หลังๆเนี่ยถ้าเกิด ID ไหนมี Firefly เดี๋ยวเริ่มปั้นมาครบแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นกระสอบทรายไปแล้วก็ตามนะฮะก็เลยเป็นอันดับที่8ในคลิปนี้นั่นเองนะฮะ ไปต่อที่อันดับที่ 7 กันเลยดีกว่าก็คือ Starcrusher Swarm King หรือบอสด้วงตัวสีฟ้าในชื่อ Skaracabaz นะฮะเป็นบอสที่เห็นผู้เล่นใหม่บ่นไม่ผ่านกันเยอะมากๆน่าจะเยอะสุดในกลุ่มเลยแหละเพราะมันเป็นบอสในเนื้อเรื่องช่วงกลางๆเกมอาจจะปั้นตัวละครมายังไม่ได้เต็มที่หรือเอาตัวลงไปท่าไม่ถูกเนี่ยบอสตัวนี้เล่นยากมากๆนะ หนึ่งความโหดของบอสตัวนี้คือเหมือนกับบอสด้วงทั่วไปคือสามารถเรียกลูกน้องมารุมเราได้ มีทั้งด้วงธรรมดาและด้วงระเบิดสีส้มๆไอ้ด้วงระเบิดเนี่ยบอกเลยโอ้โหอันตรายสุดๆนะฮะและ2คือมีท่าโจมตีแบบเป้าเดี่ยวด้วยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสติด stun พร้อมกับเรียกลูกน้องออกมา1ตัว3คือมีท่าปล่อยเลเซอร์โดนได้3ตัวพร้อมกันและ4อันที่มันโอ้โหทำให้ตัวนี้เนี่ยสู้ค่อนข้างยากเลยคือมันมีโล่ด้วยนะทำให้รับ damage ได้เบาลงและ phase ที่2เนี่ยมันมีท่าปล่อยบอลเกงกิใส่ตัวละครฝ่ายเราทั้งทีมด้วยนะเพราะฉะนั้น damage เนี่ยก็แรงทุก skill แถมมีลูกน้องไอตัวแมลงมากมายออกมาเติมและไอตัวด้วงระเบิดสีส้มๆเนี่ยอันตรายสุดๆก็ไม่แปลกใจเลยที่คนจะบ่นเยอะ และถ้าจะไม่ผิดเนี่ยรู้สึกว่าโดน nerf ไปแล้วด้วยในเนื้อเรื่องนะนี่แหละบอสอันดับที่7ของเรา อันดับที่6นะครับก็คือ Harmonious Choir หรือว่าบอส Sunday นั่นเองนะความโหดหลักๆของบอสตัวนี้คือมันบังคับให้เราเล่นเบรกให้เบรกมันให้เร็วที่สุดเพื่อเอาโล่มากัน damage ไม่งั้นเนี่ยไม่ไหวแน่ๆเป็นบอสที่มีหลอดเลือดเยอะมากๆแถมมี3 phase ด้วยกันนะใน phase แรกเนี่ยมันก็จะมีท่าโจมตีเดี่ยวจากลูกกระจอกแล้วก็มีท่าที่เสกให้ตัวละครหนึ่งตัวในทีมของเราหลับและมี skill หมู่ที่เป็นการเล่นตัวโน้ตกระแทกหน้าเราซึ่งค่อนข้างแรงเลยนะ ทีนี้ phase 2ปุ๊บเนี่ยแค่เริ่มมาเราจะโดนท่าหมู่ของมันไป1ท่าแล้วจากนั้นเนี่ยบอสเนี่ยก็สามารถเสกโล่ขึ้นมาปิดจุดอ่อนของตัวเองได้ด้วยซึ่งบังคับให้เราต้องทำลายโล่ของมันให้เร็วที่สุดแล้วก็จะวนไปเรื่อยๆจนเข้าสู่ phase ต่อไปซึ่งความยากคือเราต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวละครทีมของเราตายนะ เพราะมันมีทั้งท่าเดี่ยวท่าหมู่เสกหลับ debuff มาหมดแถมหลอดเลือดเยอะด้วยต้องรีบเบรกอีกเพื่อจะเอาโล่นะฮะ ถ้าเราเบรกไม่ทันเนี่ยไม่มีโล่เนี่ยมีสิทธิ์ล้มสูงมากทีเนี้ย phase ที่3ถ้าเกิดเข้ามาสู่ phase นี้ได้เนี่ยก็จะเริ่มมีความง่ายขึ้นเพราะบอสมันจะอยู่นิ่งๆให้เราตีและตัวลูกกระจอกก็จะหายไปแต่ใน phase นี้ความยากคือมันจะมีท่าไม้ตายใหญ่ที่นับถอยหลังนะตามแต่ละวันนะ1 ถึง 7ซึ่งมันนับค่อนข้างเร็วมากด้วยนะแป๊บๆก็ถึง turn มันอีกแล้วในช่วงนี้เนี่ยจุดประสงค์ของเราคือเราต้องเบรกหลอดเบรกมันเพื่อเก็บโล่ให้ได้มากที่สุดถ้าเราเก็บเกจโล่ได้น้อยเกินไปก็คือตายไปเลยเพราะถ้า damage ท่านี้มันแรงมากนะ การที่จะสู้บอสตัวนี้ได้สบายๆเนี่ย เราต้องมีตัวเบรกนะบอกเลยว่าคือเบรกเบรกเดี่ยวเบรกหมู่เอาหมดนะแล้ว damage ต้องแรงด้วย แล้วต้องมีตัวล้าง debuff ด้วยนะผู้เล่นเก่าเนี่ยหรือใครที่เปิดไฟฟลายเนี่ยจะชิลหน่อยแต่ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ที่ตัวไม่เยอะบ้านของยังไม่เต็มไม่มีตัวหมู่แรงๆเนี่ยนรกสุดๆนะแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็ไปเนื้อเรื่องไม่ได้ด้วยแล้วเนื้อเรื่อง 2.7 ก็มีเวอร์ชันอัปเกรดขึ้นอีกมาให้เราสู้อีกด้วยโอ้โหนี่แหละบอสอันดับ 6 ของเราเอ๊ะแค่อันดับ 6 เองเหรอใช่ครับผมคิดว่า 5 ตัวหลังจากนี้เนี่ยยากกว่านี้อีกนะฮะ มาถึงบอสอันดับที่ 5 นะครับตัวนี้ผมเคยโดนเขาตบตุยมาแล้วก็คือ Stellaron Hunter Sam นั่นเองนะเป็นบอสที่มีท่าโจมตีเท่มากๆและตีแรงและเงื่อนไขเยอะด้วยและแซมเนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยตอนนั้นตัวไฟฟลายยังไม่ออกเลยก็มีแค่ข่าวลือว่าแซมคือไฟฟลายแต่ยังไม่ได้การันตีนะซึ่งโอ้โหแต่ละท่ากระโดดเตะไฟเปลวเพลิงเนี่ยโอ้โหอย่างเท่ในช่วงเริ่มต้นเนี่ยแซมมันจะมีโหมดปิดจุดอ่อนตัวเอง1 turn ด้วยนะซึ่งทำให้เราทำ damage ใส่ในช่วงแรกได้น้อยมากๆทีนี้ความโหดจริงๆของแซมอยู่ในโหมดที่2คือการที่แซมเนี่ยสามารถทำให้สนามต่อสู้กลายเป็นไฟและเปิดจุดอ่อนตัวเองขึ้นมาซึ่งเอาจริงหลอดจุดอ่อนอย่างหนาเลยและในโหมดนี้เนี่ยก็จะมีการเร่ง speed ตัวละครของตัวเขาเองเนี่ยขึ้นมาอย่างมากด้วยทำให้เราเนี่ยโดนกระทืบรัวๆตัว heal ตัวโล่เนี่ยวน skill แทบไม่ทันนะแล้วโอ้โหแป๊บๆกระโดดเตะแป๊บๆกระโดดเตะเจ็บทั้งทีม เท่านั้นยังไม่พอนะแต้ม skill เราจะลุกเป็นไฟพอกดใช้แต้ม skill ปุ๊บเลือดตัวละครเราจะลดไปนิดนึงและ damage เนี่ยทะลุโล่ด้วยคือเผลอๆเนี่ยมีตายได้เลยนะแล้วมันก็บังคับให้เราใช้แต้ม skill เพราะว่าถ้าไม่ใช้เนี่ยแซมมันจะไม่ออกจากโหมดนี้เลยนะคือได้ใช้แต้ม skill จนหมดเนี่ย มันคือจุดประสงค์เลยนะต้องรีบใช้ให้หมดนะนอกจากนั้นอีกโอ้โหนอกจากนั้นหลายอย่างมากแซมมันสามารถลดความแรงในการ heal ของฝ่ายเราได้ด้วยนะ heal แทบไม่ขึ้นเลยนะคืออย่างหลอนเลยนะมาเจอบอสแซมพกตัว heal มานี่เลือดไม่เด้งเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่ตอนที่แซมเข้า MOC มาใหม่ๆเนี่ยมีคนบ่นไม่ผ่านเยอะมากๆซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เราเองนี่แหละนะเคยโดนแซมกระทืบตายคา MOC มาแล้วนะฮะแล้วกว่าจะทำลายจุดอ่อนมันได้นี่บอกเลยโอ้โหอย่างนานอ่ะนานจริงๆเป็นบอสที่จุดอ่อนหนามากๆตัวนึงเลยแล้วมันแพ้ธาตุแปลกๆแล้วรู้สึกจะแพ้แบบอะไรอะควอนตัมกับไอจินภาพอย่างเงี้ยโอ้โหอ่ะ อันดับที่ 5 นานแล้วไปต่อที่อันดับที่ 4 ดีกว่าก็คือ Wonder Forest Banacademic Office Staff นะตัวนี้เนี่ยถ้าเจอในเนื้อเรื่องทั่วไปเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่แต่ว่า ความยากจะพุ่งกระโดดขึ้นมาเมื่ออยู่ในโหมด MOC กับ Apocalyptic Shadow นั่นเองเพราะ 1 มันเป็นบอสที่แปะ dot แบบหมู่ใส่เราได้ 2 คือมันถึกจะจัดเพราะมันแชร์เลือดกันกับลูกน้องของมัน แถมลูกน้องมันแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถที่ต่างกันด้วยนะอย่างเช่นลดพลังงานได้ ลดแต้ม skill ได้ลด action ได้ลด attack ได้คือ skill เนี่ยน่ารำคาญทุกตัวเลยเวลาเล่นจริงเนี่ยโดนลดเกรดทำให้ตายโดนลดแต้ม skill เนี่ยก็โอ้โหเสียหายมากแล้วนะ rotation เสียหมดทำ damage ได้ช้าลงด้วย ทีนี้ที่มันเป็นเหมือนกับกิมมิคที่ทำให้เราเนี่ยเล่นกับบอสตัวนี้ได้อย่างง่ายขึ้นก็คือตัวลูกน้องของบอสตัวนี้เนี่ยมันสามารถ buff ให้กับตัวละครในทีมเราได้ด้วยถ้าทำตามเงื่อนไขนะแต่ถ้าตอนเล่นจริงเนี่ยอาจจะไม่ได้มีใครไปโฟกัสตรงนั้นเพราะว่ามันต้องจบให้ได้เร็วที่สุดโดยเฉพาะใน MOC เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยบอกเลยมันกิน cycle เยอะมากนะแป๊บๆตัดพลังงานอย่างเงี้ยจากปกติผ่านชิวๆเนี่ยเหลือ 4-5 cycle พอเจอบอสตัวนี้เข้าไปเหลือแค่1 cycle อย่างเงี้ยโอ้หรือบางคนเกือบผ่านกันไปไม่ผ่านเลยนะมันก็เลยเป็นบอสที่ค่อนข้างโหดเลยถ้าเจอโหมดที่มันจำกัดจำนวนรอบที่เราเล่นเช่นนี่แหละ MOC หรือ Apocalyptic Shadow พวกคอนเทนต์ End Game อ่ะแต่ถ้าเจอระหว่างเนื้อเรื่องเนี่ยบอสตัวนี้ไม่ยากขนาดนั้นนะฮะ โอเคเดินทางมาจนถึงอันดับที่3นะโอ้3ตัว top นี่ผมบอกเลยว่า คนเห็นต่างน่าจะน้อยนะเพราะ3ตัวนี้เนี่ย ป่วนจัดจริงๆนะโหดสุดๆนะอันดับที่3เนี่ยก็คือ Borisin Warhead หรือ Hoolay นั่นเองนะที่เป็นผู้นำของโบริซินที่ถูกจำคุกไว้ที่ก้นบึ้งของ Shackling Prison ที่เป็น quest เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างมันเลยใน patch นั้นนะ เป็นบอสที่หลายคนน่าจะเห็นพ้องต้องกันว่ามันยากระดับหนึ่งเลย ความน่ากลัวของบอส Hoolay เนี่ยก็คือสถานะจันทร์ข้างนี่แหละ เมื่อ Hoolay อยู่ในสถานะนี้เนี่ยความเร็วจะเพิ่มขึ้นและพวกลูกสมุนเนี่ยก็จะได้เอฟเฟกต์นี้ไปด้วยตีอย่างรัวนะสามารถดูได้ทางขวามือหลอดเลือดของ Hoolay คือถ้ามันเก็บเต็มของ stack เมื่อไหร่บอกเลยว่าโดนรำเลยแหละคือเจอกับมอนเล่นฝั่งเดียวกับ Hoolay นี่แหละนะบอสหวดเราไม่ได้เล่นเลยนะยิ่ง skill หมู่ skill เดียวมีครบแรงมากด้วยและสิ่งที่มักจะเจอก็คืออะไรรู้ไหมมันชอบตีตัวเดิมนะตีตัวเดิมอยู่ตัวเดียวเนี่ยไม่ใช่ถิงวินนะตัวอะไรก็ได้ <laughs> แบบย้ำอยู่นั่นแหละย้ำจนตายไปเลยฮิวไม่ทันก็มี ซึ่งทางเดียวที่จะหยุดการรำของมันได้ก็คือต้องเบรกมันเท่านั้นหรือไม่ก็ต้องตีมันให้ได้เพื่อลด stack จันข้างมันลงมาไม่ให้มันเต็มตลอดไม่งั้นไม่ไหวนะแล้วหลังๆมาเนี่ยเจอใน MOC บ่อยมากด้วยอย่างรอบนี้ก็เจอทีเนี้ยบอสตัวนี้อย่างคนที่มี aventurine เนี่ยจะสบายหน่อย แต่ถ้าคนที่ไม่มีตัวยื้อดีๆเนี่ยคุณภาพชีวิตดีๆเนี่ยเจอบอส Hoolay นี่ไม่ง่ายเลยจะบอกให้นะฮะ อันดับที่2โอ้โหตัวนี้ผมบอกเลยเห็นคนบ่นเยอะจริงๆก็คือ aventurine ร่างบอสนั่นเองนะเพิ่งพูดถึงไปนะฮะ คือตอนเจอใน MOC ครั้งแรกเนี่ยปวดหัวมากๆตอนเจอในเนื้อเรื่องยังปวดหัวเลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะบอสตัวนี้มันบังคับให้เราทอยลูกเต๋าอยู่ดีๆก็เข้า phase แปลกๆแล้วก็สุ่มเลือกตัวละครเราไปทอยลูกเต๋าโดยมีเงื่อนไขคือใครทอยลูกเต๋าได้แต้มเยอะกว่าชนะซึ่งทีเนี้ยมันก็จริงๆเงื่อนไขมันไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะว่ายิ่งเราใช้ skill หมู่โอกาสที่จะทอยลูกเต๋าได้เยอะกว่าเนี่ยสูงมากแต่ว่า มันบังคับให้เราใช้ skill หมู่ไงแล้วทีเนี้ย phase แรกเนี่ยมันโอเคมันดึงเราไปแค่ตัวเดียวก็ยังพอไหวคือถ้าแพ้เนี่ย มันจะโดนกองเงินหล่นทับโดน damage แถมทำให้เราติด stun ด้วยอาการหนักเลยนะทีเนี้ย phase ที่2เนี่ยบอสมันอัปเกรดขึ้นไปอีก skill ทอยลูกเต๋าเนี่ยจากตอนแรกเล่นตัวเดียวเนี่ยเล่นทั้งทีมซึ่งเวลาเล่นลูกเต๋าเนี่ยเสีย cycle ด้วยนะบ้าบอจะจัดเลยทีเนี้ยเงื่อนไขการเล่นก็คือถ้ามี skill หมู่ปุ๊บเอาโอกาสชนะสูงชนะก็ได้ทำให้ตายเต็มหลอดแต่ถ้าแพ้แล้วก็โดน damage แถมติด stun ได้นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ย aventurine เนี่ยถ้าเราสามารถยัดตัวละครที่มี skill หมู่เข้าไปทั้งทีมได้เนี่ยมันจะง่ายขึ้นเยอะเลย แต่ทีนี้ปัญหาก็คือมันไม่มีอ่ะดิหรือบางทีมันก็ไม่ได้เอื้อขนาดนั้นพวกตัวประสานตัว heal บางตัวหลายตัวเลยแหละมันก็ไม่ได้มี skill หมู่นะ skill ส่วนใหญ่มันกดใส่เพื่อนหมดเลยด้วยซ้ำเวลาตีลูกเต๋าเนี่ยก็ทำให้แค่ตีปกติ คือยังไงเนี่ยติดตันแน่ๆนึกภาพโดนเหมือนอย่างเงี้ยเอาอะไรไปทอลูกเต๋าอะก็คือโดนอยู่แล้วนะฮะ วงเล็บแต่บางทีโดนเหมือนติดตันก็ดีเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าตัว heal ติดตันนี่ยุ่งเลยนะโดยเฉพาะใน MOC เนี่ยมันจะกิน cycle เราเยอะมากๆเพราะ damage ของเราเนี่ยโดน delay ออกไปด้วยโอเคเราอาจจะสามารถกด skill หรือถ้าไม่ตายใส่เพื่อนไว้ก่อนที่จะติดตันได้นะสมมุติว่าเราแพ้ทอยลูกเต๋าอ่ะก็อาจจะกดอะไรล่วงหน้าไว้ก่อน แต่บอส aventurine เนี่ยมันก็ด้านมี skill สามารถลดเกจทำให้ตายทั้งทีมได้ด้วยซึ่งถ้าเกิดโดนใช้ก่อนเข้า phase ทอยลูกเต๋าเนี่ยก็ถือว่ายุ่งยากพอสมควรเลย เป็นบอสที่มี2 phase แถมเลือดเยอะด้วยแถมมี skill ลูกเต๋าถ่วงเวลาเนี่ยนี่แหละคือความโหดหลักๆของบอส aventurine เพราะฉะนั้นเอาอันดับที่2ในคลิปนี้ไปเลยนะฮะ อันดับที่1นะมงลงนะบอสตัวนี้นะเป็นบอสที่ยกให้ว่าโหดที่สุดและเท่ที่สุดในเกมเลยนะของ Honkai Star Rail ตอนนี้ก็คือ Shadow of Feixiao นั่นเองนะหรือร่างแยกของ Feixiao ที่เราได้สู้นะเป็นบอสที่มีเลือดเยอะมากๆเป็นล้านเลยและตีรัวตีแรงตีหมูด้วยที่สำคัญเป็นบอสที่มีถึง3 phase ด้วยกันและแต่ละ phase เนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะถ้าโจมตีเปลี่ยนไปความยากเพิ่มขึ้นด้วย phase แรกเนี่ยเป็นแค่ Feixiao ยืนอยู่ไม่เท่าไหร่แต่พอ phase 2ปุ๊บจะเป็น Feixiao ร่างจิ้งจอกยักษ์นะฮะซึ่งมันจะมีหัวมือหางงอกมาให้เราตีแต่ละส่วนเนี่ยมันโจมตีเราได้หมดเลยแถมตีหมูด้วย และ phase ที่3เนี่ยมันก็จะยิ่งโหดไปอีกเพราะตัว Feixiao พร้อมกับทุกส่วนของจิ้งจอกทุกอวัยวะเนี่ยมันก็จะถึกขึ้นตีแรงขึ้น แถมมันมี skill ที่ทำให้ตัวละครในทีมเราเนี่ยติดสถานะก้าวร้าวด้วยนะคือคุมตัวเองไม่ได้อะเหมือนโดนสะกดจิตอะนะ จุดประสงค์ของบอสตัวนี้คือเราต้องรีบทำลายจุดอ่อนในส่วนต่างๆไม่งั้นเนี่ยโดนทำให้ตายโดนบางทีมีคนตายแน่นอนเนื้อจะนอนทั้งทีมเลยก็ได้นะเพราะฉะนั้นบอส Feixiao เนี่ยอาศัยหลายอย่างมาก1คือแน่นอนต้องมีตัว heal ตัวรอดดีๆและ2คือต้องมีตัวที่เบรกมาได้ด้วยนะท่าที่เบรกเนี่ยก็เป็นท่าแปลกๆแบบกายภาพไฟอย่างเงี้ยไม่ง่ายเลยนะเป็นบอสที่ยากมากๆก็ขอยกอันดับที่1ให้ไปเลยจำได้เลยตอนเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยผมเปลี่ยนตี้หลายครั้งมากเลยนะกว่าจะชนะไอ้บอสตัวนี้ได้แต่พอเอาโอเคมันก็เหมือนบอสทุกตัวคือพอเริ่มจับทางได้มันก็เริ่มง่ายขึ้นแต่เป็นบอสที่ส่วนตัวผมเองเนี่ยผม reset เล่นใหม่บ่อยสุดด้วยก็เอาอันดับที่1ไปเลยนะครับ และนี่แหละก็คือ8อันดับบอสที่โหดที่สุดยากที่สุดประจำเกม Honkai Star Rail ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยตรงไหนเนี่ยก็มาคอมเมนต์กันได้ก็บอกหน่อยว่าบอสที่คุณมีปัญหาในการเจอที่สุดเลยในเกมตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคือตัวไหนนะก็คอมเมนต์มาแชร์กันนะครับผมแล้วก็อยากดู topic ไหนอีกจาก lakoi Play ก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับวันนี้ลาก่อนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบถึงตอนนี้และลาก่อนก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย